สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ แมมจะพาเพื่อนๆไปดูต้นไม้ของเตี่ยค่ะ ทางด้านหลังนะคะ เห็นว่าต้นเล็กๆ เดี๋ยวจะเข้าไปกอดให้ดูนะคะ ว่าต้นใหญ่แค่ไหนค่ะ นี่นะคะสองต้นแรกเนี้ยเขาเรียกว่าไม้ก้านเหลืองค่ะ อายุปลูกก็น่าจะสักประมาณ ยี่สิบ ปี ยี่สิบห้า ปีแล้วนะคะ ตอนนี้ไม้สองต้นนี้ใช้ได้แล้วนะคะ สามารถตัดออกมาทำเฟอร์นิเจอร์ทำโต๊ะทำเตียงได้เลย แล้วไม้ก็จะสีเหลืองสวย แต่ถ้าเราไม่ตัดนะคะ ถ้าสมมติว่าเราไม่ตัดเนี่ย เดี๋ยวข้างบนนะคะเขาก็จะยอดหัก พอยอดหักแล้วอ่ะน้ำฝนก็จะเข้าไปกลางต้นนะ ก็ทำให้ต้นผุนะคะ แต่ถ้าเราตัดไปก็จะมีแขนงต้นใหม่ๆ เห็นไหมต้นเล็กๆเนี่ยค่ะ ขึ้นอีก สามสี่ ต้นเลยนะ สมมติว่าเราตัดไปปุ๊บ อ่ะ อันนี้เขาเรียกว่านางก็จะขึ้นมาแบบนี้นะคะ มีต้นใหม่เพิ่มมา อันนี้อายุใช้ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวจะไปกอดให้ดู กอด กอดให้เพื่อนดูว่ามันโอบไม่มิด อันนี้คือต้นไม้ของเตี่ย โอ้โห ต้องเอาขาขี่แล้ว เอานะ เอาโอ้ต้นใหญ่มาก นี่ใหญ่มาก คือเตี่ยนะคะ เขาก็จะปลูกต้นไม้นะคะ ไว้ให้ลูกให้หลานนะคะ เหมือนแบบว่าใครจะสร้างบ้านกับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ตัดต้นไม้ไปสร้างบ้านนะคะนะคะ ก็จะมีต้นใหญ่สลับใช่ไหมแล้วเตี่ยเขาก็จะเนี่ยค่ะ เห็นใบเขียวเล็กๆเนี่ยค่ะ เตี่ยเขาก็จะปลูกต้นเล็กนะคะ สลับไว้ ถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยค่ะ ตัดต้นใหญ่ สมมติว่าตัดต้นใหญ่ต้นเนี้ยไปใช้งานแล้ว ต้นเล็กต้นเนี้ยค่ะ เดี๋ยวก็จะโตขึ้นมาแทนที่ค่ะ โหยต้นนี้ก็ใหญ่มากๆนะคะ เดี๋ยวจะไปกอดให้ดูค่ะ แล้วตรงนั้นก็ยังมีต้นใหญ่นะคะ อีกหลายต้นมากๆเลยค่ะ ที่เตี่ยเขาปลูกไว้เนี่ยค่ะ คือแบบมีคนมาขอซื้อเยอะมากแต่เตี่ยเขาไม่ขายนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูต้นสะเดา ใครเก็บถึงว่าง อุ้ยอยู่สูงนู่นเลยค่ะ มีดอกด้วยนะ เก็บไม่ถึง ไหนต้นไม้ก้านเหลืองอะ
ก็นะ
ที่ว่าจะให้หนูอันไหน
อันไหนก็ได้มึงจะเอาไง จะจะโค่นเลยเปล่าเรื่องไง
โอ้ยอย่าเพิ่งโค่นดิ ใจเย็น เตี่ยปลูกมากี่ปีแล้วต้นนั้นอ่ะ
กันเนี้ยก้านเหลืองมันมันก็หลายสิบปีแล้วเนี่ยก้านเหลืองเนี่ย
เหรอ
เนี่ยก้านเหลืองอ่ะ โดนยาง
ต้นยางต้นนั้นเมื่อไหร่ใช้ได้อะ
ใช้ได้แล้วเป็นไงยาง
ไหนมาดูดิ ปลูกมาตอนไหนนะ
ไม่แต่มัน
ตั้งแต่หนูยังไม่เกิด
อ่า
แต่รุ่นใหญ่รุ่นที่มันใหญ่สุดๆอ่ะไอ้นี่แล้วเนาะ
ก็ก็ตัดไปนั่งเนี่ยตรงนี้เนี่ยใหญ่มากเลย ร้านตรงนี้ใหญ่มากเลย
อ๋อ ต้นอย่างนี้เขาเรียกว่ากี่ยงกี่ยกอ่ะ
เราจะไปรู้เหรอเขาก็ต้องเริ่มเนี่ยต้นใหญ่เนี่ยตรงนี้
โอ้เนาะต้นต้นนี้ตรงมากเลยเนาะ บ้านหนึ่งหลังนี่ใช้กี่ต้นนะเตี่ย
ก็ก็มันโกติชะตาว่า
แล้วแต่ความใหญ่ใช่ไหม
อืม
ถ้ามีถ้ามีคนมาขอซื้อ
ก็ได้
ขายเขาปะเนี่ย
ขายแล้วก็เก็บไว้ให้ลูกให้หลานใคร จะขายแล้วมันหมดไปแล้วจะขายให้ไปให้ ให้ป้าแจ็คมึงอ่ะไปต้อง กี่หมื่นนะ เก้าหมื่นนี่
ไม่ใช่หนูกลับมาปีหน้าต้นไม้หนูหายนะ
โอ้ยไม่ให้แล้วเอาไว้พวกมึง สร้างกันนี่ไง เออแต่จะขายไม่ต้องบอก
รวยแล้วเตี่ยรวยแล้ว
เลยก็ปลูกไว้ให้ลูกหลานทีหลังมันไม่มีไม้จะสร้างแล้ว
ดูดู ดูเตี่ยเอาถุงพลาสติกใส่ เปล่า <laughs> เด็กแนวเด็กแนว
จะ มันจะไปตก
เดี๋ยวไปดูตรงนั้นหน่อย มันมีกี่ชนิดเนี่ยเตี่ยมันมีอะไรบ้าง
ก้านเหลืองกับยาง
มีก้านเหลืองกับยางแต่ต้นยางเนี่ยเราต้องไปจดทะเบียนต้องไปอะไรไหม
เออเดี๋ยวนี้โคตรได้เลยเนี่ย
อ๋อเดี๋ยวนี้โค่นได้เหรอ
โอ้ยต้นยางตรงๆใหญ่ยาวไม้ดีๆนั่นแหละ
โอ้มีหลายสิบต้นเลยเหมือนกันนะเนี่ย
หลายนู่นถึงหน้าวัดนู่น
ถึงหน้าวัดเลย
ถึงนู่นน่ะสะพานตรงนู้น
อ้าวแล้วอาเจ๊กบอกว่าหลังบ้านอาเจ๊กมีอีกใช่ไหม เตี่ยไปปลูกไว้อ่ะ
เดี๋ยวปลูกทั้งนั้นแหละแต่ก็ยกให้วิจิตให้เจ๊ตรงที่ใครก็ยกให้
อ๋อถ้าเตี่ยปลูกในที่ใครก็ให้คนนั้นไป
อืมแต่ถ้าเจียจะโค่น เดี๋ยวก็โค่นได้
อ๋อ
แต่นี่ของเรามีแล้วนั้นปลูกให้ลูก
โอ้ยเตี่ยต้นนี้ก็สวยนะตรงมากเลย
เออเจ๊ผัดต้นยางเนี่ยโอ้เรื่องใจ
ต้นไหน ต้นไหนใหญ่สุดเนาะต้นนู้นเนาะ
ไม่ไม่
เออ เตี่ยเข้าไปยืนดิ เตี่ย ไปกอดดิมิดเปล่า
ไม่มีหรอก
<laughs>
ฮ่าฮ่าสองคนแน่
สองคนโอบเลยไง
เดี๋ยวจะลองไปโอบดูไป
ไหนลองไปกอดดูดิ
มีคนมาขอซื้อเสียไม่ขายบอกว่าลูกหลานยังไม่มีบ้านจะอยู่กัน
อ๋อ มีคนมาขอซื้อเตี่ยด้วย
อ้าวโหหาง่ายแล้ว
เขาขายต้นกันแล้วเท่าไหร่ละเนี่ย
ตอนก็จะเป็นหมื่น
เป็นหมื่น โอ้โห เตี่ยหายไปแล้ว <laughs> โหมันใหญ่มากเลยเนาะ
โอ้ยยังเล็กต้นโน้นใหญ่ กว่า
อาเตีย กอดแล้วทำหน้าจ้าเอ๋ดิ หันหน้ามาจ้าเอ๋หน่อยเดี๋ยวเออ <laughs> เดี๋ยวดูถ่ายรูปให้ โอเค อ่ะ
โน่นต้นโน้นใหญ่กว่านั่น
ต้นนู้นใหญ่กว่าเนาะ
น่าผมไม่รอบเลยนะ
โอ้ยดูสิน่ะ แล้วเดี๋ยวก็เตี่ยเขาก็ปลูกต้นเล็กๆน้อยๆไว้แซมแซมขึ้นมา
แต่อยากให้โคนต้นใหญ่ๆนี่ต้นที่เหลือนี่ใหญ่ จะปลูก
อืม เนาะทำทำโต๊ะทำเตียงทำอะไรสวยมากนะ
อืม
เห็นเขาว่าไม้ก้านเหลืองเนี่ย พอทำแล้วมันจะเป็นสีเหลืองสวยกว่าขนุนอีกเหรอ
อืม
เห็นอาเจ๊เขาบอกอ่ะ
นั่นน่ะก้านเหลืองอยู่แถบเหนือนั่นน่ะ
หอเตี่ยไปเอาพันธุ์มาจากไหนเนี่ย
เสือมันจะขึ้นตามริมแม่น้ำแล้วก็เสือหาปลา
อ๋อ มันจะขึ้นตามริมแม่น้ำแล้วเตี่ยก็หาปลาแล้วก็เจอแล้วก็ ไปแซะมาปลูกอย่างเงี้ยเหรอ
โอ้ไม่ใช่น้อยไม้อ่ะ
อ๋อ
ปลูกไว้ เด็กนี่ใหญ่
แต่ที่ที่มันมูลขึ้นมาเยอะเหมือนกันเนาะ
เออเยอะตอนเนี้ยกูว่า
เหมือนที่มันเหมือนที่ดินมันเพิ่มมาป่ะเนี่ย
เพิ่มมาเจ๊ก็ มันเงินทองกูว่า
เหมือนที่มันเพิ่มมาเนาะ
จะ จะให้เขาโกยสันมากบทางในแน่
อ๋อโกยโกยดินสันข้างนอกมากบข้างในอ้าวเตี่ยแล้วตอนน้ำขึ้นนี่ท่วมข้างในปะเนี่ย
เออ เป็นบางปี
อ้าวถ้าท่วมแล้วต้นไม้ไม่ตายเหรอ
ไม่ตายแล้ว ไม้ใหญ่ไม่ตายไม้ถ้ามันไม่จอดนะ
อ๋อถ้าไม้ใหญ่ไม่ตายอ๋อพูดถึงอะถ้าเราโกย โกยดินไม้อย่างนี้มันก็
ก็ จะอีนี้มันได้ สูง
เสมอกัน
ต่อไปจะปลูกบงปลูกบ้านหรือใช้ลูกหลานข้างหน้ามันไม่ใช่มีแค่พวกมึงสองคนมาอะไรแล้ว นี่ถ้า ถ้า มีเงินก็เอาเงินมาให้เขาโกย
อ๋อโกย
มากบร่อง กบร่องใช่ไหม
ตกลงมันเป็นดินหรือมันเป็นทรายอะมันเป็นทรายไม่ใช่เหรอ
ซ้ายมั่งด่วนมั่งนี่พอโกยมากบร่องใช่ไหม
อ่า
พอปีใหม่น้ำขึ้นมันก็หมุ มันก็ หมุนขึ้นมาเรื่อยนะ
เนี่ยแล้วที่เขาว่าเตี่ยการกิ่งต้นไม้นี่คืออะไรอ่ะเตี่ยปีนขึ้นไปแล้วก็ตัดกิ่งตัดกิ่งตัดกิ่งหรือไงเนี่ย
เออเนี่ยก็ต้องปลูก
อันนี้รอยเตี่ยตัดเหรอเนี่ย
เออก็ตอบแต่งไม่ได้โตไว
โอ้โหขึ้นไปถึงยอดน่ะนะ
โอ้ยยิ่งวันนี้เกิดขึ้นนี่นี่เราดูต้นนี้เนี่ย
ไหนเตี่ยขึ้นไหนน่ะ
นี่เห็นไหมเนี่ย
ไหนเตี่ย
เรื่อยไปถึงโน่นนะฝั่งโน้น
โอ้โห ที่ตัดกิ่งตัดกิ่งเนี่ยเตี่ยปีนขึ้นไปเหรอ
ตัดแล้วมันจะโตไว
โอ้โห
เนี่ยใช้ได้แล้วโอ้เสมอสร้างบ้านหลังนึงสิบหกต้นนี่พอเลยไหม
อ๋อสร้างบ้านหลังนึงก็สักสิบหกต้นอย่างเงี้ยโอ้โหดูเตี่ย เตี่ยขึ้นไปค่ะขึ้นไปปีนขึ้นไปตัดกิ่งไม้ อ๋อถ้าตัดแล้วมันจะโตไว
อืม ไม่คุ้มของ โอ้ยอีกหน่อยสร้างก็ไม่ไหวแล้วเนี่ยสองหลังสามหลังก็ไม้อ่ะ
อ๋ออีกหน่อยสร้างบ้านไม่ไหวเลยไม้เยอะ
อ่า แต่เห็นไม่ได้เนี่ยนะกำลังโตเลยเนี่ย
อ๋อเออเตี่ยก็ไปแซะมาเพิ่มปลูกเพิ่มใช่ไหม
เอออันนี้ไม่ปลูกก็พอแล้ว
ไม่ปลูกแล้ว
ไม่มีที่จะปลูก
ไม่มีที่จะปลูก
ก็เนี้ยว่าจะให้ มันก็เป็นของมึงอ่ะที่ทางอ่ะ
อ๋อก็ของหนูอะสิ
เออ ของก็ไม่ใช่มึงคนเดียวนะกับพี่น้องอีแฟนอะไรกันอยากมาอยู่ก็ให้มาปลูกกันได้ มึงดูแลมึงเป็นผู้ใหญ่อะ เนี่ย อยากจะให้เขาโกยนะมันก็คงไม่เท่าไหร่มันโกยจาก ที่ยูโนนะจาก
อ่า
จากตรงนั้น
โกยดินเข้ามา
มานี่โกยมาปุ๊บ ทีนี้พอน้ำขึ้นมันจะเสมอเสมอเสมอเท่าทางบนอย่างนี้นะ
อ๋อ เท่ากัน
แล้วต่อไปไม่แน่จะปลูกบ้านเนี่ยก็เช่าได้เนี่ยได้
อืม
ลูกเด็กนักเรียนอย่างชนแดนเพชรบูรณ์อะไรมันมาเรียนที่พิจิตรเนี่ย
อ่า
มีบ้านให้เช่าเว้ยอะไรเว้ยเราก็ค่อยๆสร้างที่หลังสองหลังเก็บ
โอเค วันนี้ก็เนี่ยค่ะพามาชมต้นไม้ของเตีย เตียบอกว่าปลูกก่อนที่แหม่มจะเกิดซะอีก อะไรเตี่ยตอนนี้หนูสามเก้าแล้วนะ
ก็สามเก้าเก็บปลูกตั้งแต่อายุได้ ได้แม่มันก็
ได้แม่หนูใหม่ๆก็ปลูกเลยไง
เตี่ยเป็นหนุ่มมาประมาณยี่สิบ
เตี่ยเป็นหนุ่ม
กว่า
ตอนยี่สิบก็เริ่มปลูกตอนนี้เตี่ยเท่าไหร่ละ
ก็ กูหกสิบสี่หกสิบห้านะ
หกสิบห้า
ว่ามันต้องเท่าไรสามขวบ
อ๋อแต่ต้นที่ต้นที่คือแบบว่าใหญ่มากๆมันตัดไปแล้วไงที่แบบว่าโอ้โหสามคนโอบอะไรอย่างเงี้ยมีนะ
ขวบ แต่ที่มีใหญ่ๆก็สองสามต้น
มูแบบว่าสามคนโอบอย่างเงี้ยก็มีเมื่อก่อนเนี่ยแต่ว่า เอาไปทำบ้านไปแล้วแต่ว่าถ้าเราตัดเนี่ย ต้นเล็กๆมันก็จะขึ้นมาอีกเนาะ
เราก็ต้องปลูก
ปลูกเสริมเรื่อยๆโอเควันนี้ก็เนี่ยค่ะพามาชมต้นไม้ของเตี่ยเนาะที่เขาปลูกไว้ให้ลูกให้หลานนะคะ โอเคแล้วเดี๋ยววันหลังจะพามา ชมสวนอีกค่ะมีอีกเยอะเลยนะคะที่ยังไม่ได้ดูไปก่อนละค่ะเตี่ยบ๊ายบายดิ บ๊ายบายค่ะ